สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูที่สถานที่ ต้นตอของเกลือท่าสะอาดนะครับ สถานที่แห่งนี้คือที่กำเนิดต้นกำเนิดของเกลือท่าสะอาด ลักษณะพื้นผิวแถวนี้จะ มีสีขาวนะครับ ดูลักษณะบ่งบอกได้ชัดเลยว่า มีเกลือ หรือน้ำเกลือที่เขา สูบขึ้นไปเพื่อที่ ทำการต้ม เพื่อจะนำมาเป็นเกลือ ของท่าสะอาดนะครับ ดูลักษณะพื้นผิวของ บริเวณนี้ครับ จะแตกต่างจาก สถานที่อื่นๆ คือเห็นได้ชัดเลย จากสีขาวๆครับเป็นลักษณะของเกลือ เมื่อก่อนหน้านี้ เขาจะ ทำการสูบน้ำเกลือออกจากบ่อในลักษณะแบบนี้ครับ จะเป็นไม้ ทำเป็นบ่อน้ำแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาใส่เรือ เพื่อทำการเอาไปต้มมาเป็นเกลือท่าสะอาด นี่ก็เป็นบ่อเก่าที่ ได้สูบ เอาน้ำเกลือแล้วก็ มันตื้นเขินลงไป ก้อนเศษดินเศษหินได้ทับถมบ่อ ก็เลยทำการขุดบ่อใหม่เจาะบ่อใหม่ มีเยอะมากครับบ่อเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นที่ที่เขาได้นำน้ำ ที่มันเค็มเอามาต้มเป็นเกลือได้ทำกันมา หลายชั่วคนของชาวท่าสะอาดครับ นี่ก็คืออีกบ่อหนึ่ง ที่ เคยใช้งานมาแล้วครับ มีเยอะมากนะครับถ้าสังเกตดีๆจะเห็นมีไม้ตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยม เมื่อก่อนจะใช้การสูบน้ำเข้าไปในเรือ ลักษณะลำแบบนี้แต่ว่าใหญ่กว่านี้ครับ ทำการไปต้มที่ท่า ของบ้านท่าสะอาด ระยะห่างจากนี่ไปถึง หมู่บ้านก็ประมาณกิโลหนึ่งได้ครับ ทุกวันนี้มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่ครับ ไม่ได้สูบน้ำจากบ่อที่เป็นสี่เหลี่ยมโดยตรง แต่ใช้เครื่องสูบน้ำในลักษณะนี้ครับสูบน้ำขึ้นไป เพื่อทำการต้มในบ่อที่เป็นเพิง พักของน้ำน้ำที่จะไปทำเกลือครับ มีเยอะมากครับ ทางขึ้นจะชันขึ้นมาครับ นี่คือที่ ที่ที่มีน้ำทำเกลือของท่าสะอาดครับ ถือว่าเป็นที่ที่ Amazing ที่หนึ่งของท่าสะอาด หรือว่าของจังหวัดบึงกาฬเลยก็ได้ครับ ดูครับ สภาพภูมิประเทศในจุดจุดนี้ครับ นี่ครับบ่อเดิมอีก เยอะมากครับ เรามาดูบ่อนี้มีไหมครับ ยังใช้งานได้ไหม ใช้งานได้ครับ มีน้ำเกลือนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมพามาดูสถานที่ที่ต้นกำเนิดของเกลือท่าสะอาด ไว้ดูขั้นตอนต่อไปในคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ